พี่นุ่นค่ะขอถามถึงนี่หน่อยแต่ว่ามันมีกระแสว่าเออพี่นุ่นอัพหน้าอะไรมันหรือเปล่าดูสวยขึ้น
up อะคะตอนนี้ไม่ได้ up ไม่ได้ up ค่ะแต่ยอมรับว่าเพิ่งไปเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนจมูกเป็นซิลิเอ่อเป็นเป็นกระดูกจริง
เก๋อ่ะ
แต่ว่าเพราะที่ทำก็ไม่ใช่ว่าแบบจริงๆไม่ใช่ว่าแบบว่าตัวเองรู้สึกไม่พอใจหรืออะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องของโหงวเฮ้งหรืออะไรอย่างงี้ด้วยแล้วอีกอย่างคือจริงๆนุ่นมีความรู้สึกว่าคือซิลิโคนมันคือนุ่นปรึกษาหมอไง
ค่ะ
ซิลิโคนมีโอกาสทะลุแล้วแล้วโอกาสที่เราทำงานทุกวันอ่ะเราต้องเช็ดหน้าล้างหน้าทุกวันแล้วคืออันนี้เป็นพูดพูดบอกถึงคนที่กำลังจะทำบอกบอกวิธีด้วยเพราะว่าคุณหมอว่าบางทีซิลิโคนมันก็เหมือนกับยางลบอะค่ะเราถูมันไปเรื่อยๆมันก็บางลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วนุ่นก็ไม่ทำกระดูกหลังหูยังมีแผลอะไรเงี้ย
เออเออเออ อือหือ อืม ค่ะ อืมค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นกระดูกจริง อ๋อ อือหืออือหือ
ใช่ค่ะก็ก็ไม่ได้ปิดอะค่ะแต่ถ้าไม่ถามก็ไม่บอก
ซึ่งใครถามเราก็เราก็ยอมรับเราก็
คือจริงๆนุ่นเป็นคนทำอะไรมานุ่นยอมรับหมดนะแล้วที่สำคัญคือเฮ้ยถ้าเราทำมาแล้วคนชอบเนี่ยนุ่นชอบจะแบบบอกคนเนี้ยไปสิไปทำตรงนี้สิคือเราไม่ได้ปิดสถานที่ที่เราไปทำนะคะ
ก็บอกหมดอืม แต่ถ้าถาม
ถามถ้ากล้าเดินเข้ามาถามนุ่นจะบอกเฮ้ยไปตรงนี้เลยดีดีดีแต่มันไม่ใช่เรื่องที่นุ่นจะบอกสะกิดเฮ้ยเราไปทำจมูกมาเถอะนะคือมันไม่ใช่เรื่องไงแต่ว่า
แต่ feedback โอเคใช่ไหมคะพี่
ตอนนี้ทุกคน
คนชม
พ่ออ่ะพ่อครอบครัวนุ่นอ่ะเขาบอกว่า
อืม
หน้าแกแปลกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ชินกับหน้าใหม่คือด้วยด้วยอาจจะด้วยจมูกมันยังไม่เข้าที่อะไรอย่างเงี้ยมันโด่งขึ้นแต่ว่า
อืมอืม อ่าฮะ โด่งขึ้นอืมอืม อือหือ
แต่ว่า อีกสักสองสามเดือนมาอีกทีทักใหม่นะเดี๋ยวก็จะไม่เหมือนเดิมอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า อ่ะพี่นุ่นพี่พี่หลุยว่าไงบ้างคะ
เขาไม่ได้ว่าอะไรเพียงแค่เขาห่วงเรื่องผ่าตัดเขาก็ไม่ชินกับหน้านุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเขาห่วงเรื่องผ่าตัดเพราะว่าตอนที่นุ่นผ่าตัดอ่ะคือนุ่นมีเวลาจำกัดเพราะว่านุ่นต้องผ่าช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวมกราเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าพอดีอะค่ะเพราะว่านุ่นรับละครช่วงมกราหมดเลยแล้วพอดีว่าช่วงที่นุ่นผ่าตัดอะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปลาวไง
ชมไหม อือหือ อือหือ อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยกลัวว่า save ว่าเราเฮ้ยถ้าเผื่อเราแพ้ยาหรือเกิด
อือหืออือหือ
อะไรขึ้นมา
อ่ะ
เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่เขาไม่ได้ห้ามในการทำของเรา
เขาไม่ได้ห้ามค่ะเพราะว่าร้านนุ่นทำอะไรนุ่นจะบอกเขาว่าทำไมนุ่นต้องถึงต้องทำนุ่นก็บอกเขาว่าเออเนี่ยอันเก่าของเรามันเป็นซิลิโคน
อืม อ่าฮะ
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมามันจึ้งออกมาได้เลยนะเขาก็แบบเอาหรอแล้วอันนี้ล่ะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่จะเพราะมันเป็นเซลล์เดียวกับ
อือหือ อือหือ อืม อืม
ร่างกายเราอะไรเงี้ย
เมื่อตะกี้นี้พี่รุ่นบอกว่ามันเกี่ยวกับโหงวเฮ้งอันนี้มันยังไงบ้าง
คือเรื่องเรื่องเมื่อก่อนจมูกมันจะเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสั้นนะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่าเวลาเวลาคนเรามันหยดหยดเขาเรียกอะไรหยดน้ำป่ะ
อืมอืม
มันจะทำให้เหมือนจมูกอะรับซับอะคือบางบางคนก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเออโหงวเฮ้งนู่นนี่นั่นด้วยจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่สังเกตว่าแบบเอออาจจะด้วยนุ่นอยู่วงการมาเยอะแล้วก็เจอแบบเพื่อนๆที่ทำมาเยอะอะไรเงี้ย
อ้าวจริงเหรอ อือหือ
บางทีเราก็ไปเจอคนที่แบบมีหยดโอ้โหสวยจังอะไรเงี้ยแต่บางทีมันเป็นเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของโหงวเฮ้งด้วยเหมือนคนบอกว่าจมูกโตไม่อยากให้ตัดปีกเพราะว่า
อืมอืม มันไม่โอ
คนยิ่งจมูกโตมันยิ่งเหมือนเป็นรับทรัพย์อะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีมันมีศาสตร์ของเขาอยู่อะค่ะแต่ถามว่าบางสมัยนี้คนอาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องนั้นอาจจะมองว่าก็สวยงามทั่วไปอะไรเงี้ยแต่เราถ้าจะทำทีนึงมันก็ต้องดูหลายๆอย่างเออ
อือหืออืม ให้ดีๆเลยอืม
พี่นุ่นคะการตัดสินใจศึกษาข้อมูลนี่นานไหม
จริงๆรู้มาตั้งนานแล้วค่ะเรื่องกระดูกอะแต่ทีเนี้ยเราแค่รอหาจังหวะคนนุ่นจะไม่ตัดสินใจกับหมอที่เขาบอกว่าดังดังดังแต่นุ่นจะตัดสินใจจากคนที่เราเห็นและใกล้ชิด
แค่รอเวลา อืม อืม
อย่างพอดีว่าเคสที่นุ่นทำมีน้องหนึ่งที่ทำเพิ่งไปทำมาเราก็แบบเราก็มีความรู้สึกหนึ่งสวยสองปลอดภัยมากอ่ะคือเอากระดูกเซลล์เราอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึก
อืม
เออตอนแรกไปปรึกษาหมอธรรมดาก็แค่อยากรู้วิธีการเฉยๆอะไรเงี้ยแต่พอคุณหมอคุยกับคุณหมอแล้วมันโอเคมากอะไรเงี้ยปลอดภัยทุกอย่างเราก็เลยตัดสินใจในระยะที่มันมีพอดีอะค่ะนุ่นก็เลยตัดสินใจทำเลยละกัน
อืม อ่าซึ่ง feedback หลังจากทำมาก็โอเค
คือคือบางคนก็โอเคบางคนก็อาจจะยังไม่ชินเพราะว่ามันคือนุ่นก็
ยังไม่ชิน
ถามว่าได้ขนาดนี้สิบกว่าวันนุ่นถือว่าโอเคแล้วป่ะเออสิบกว่าวันบางคนยังไม่สามารถออกจากบ้านได้แต่นุ่นยังนุ่นเริ่มทำงานแล้วไปถ่ายละครมาแล้ว
อืม อืมอืม อืม
ซีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่รับทรัพย์แน่นอน
คือก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะคือคือทำมาเราก็แบบห้าสิบห้าสิบเนาะเจ็ดสิบแปดสิบที่เรามั่นใจอะว่าเออมันจะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็หนึ่งมันก็ได้ความสวยขึ้นแหละนุ่นว่ามันก็ต้องแต่ว่ามันต้องรอเวลาการผ่าตัดทุกอย่างมันต้องรอเวลาให้แผลสมานหรือ
อืม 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 อืม
พี่นุ่นคะอยากให้พูดถึงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้สาวๆเขาก็นิยมศัลยกรรมกันเยอะแต่ว่าแบบไม่ปลอดภัยหรือเน้นกระแสมากกว่า
หรือ คือ คือจริงๆนุ่นก็มองว่า เอ่อการทำศัลยกรรมทีมันเป็นเรื่องของรายได้ของคนที่มีมีด้วยบางที่แพงมากบางที่ก็ราคากลางๆหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็มีหลายเคสหลายอะไรให้เห็นกันว่าบางทีมันก็จะมีแบบมีปัญหาบ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเวลานุ่นอย่างถ้าคนที่จะทำก็เอาตัวนุ่นเป็นแบบมาตรฐานแล้วกันเวลาเราจะทำอะไรก็ดูข้อมูลให้มันเยอะๆใช่ค่ะจริงๆทุกวันนี้เรื่องทำศัลยกรรมไม่แปลกแล้วนะผู้ชายก็ค่อนข้างรับได้แล้วนะว่าแบบเออทำศัลยกรรมมาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะทำคือนุ่นไม่นุ่นไม่อยากให้คนทำแล้วทำบ่อยๆอ่ะอย่างเช่นทำจมูกแล้วเฮ้ยทำอีกทำอีกทำอีกทำแบบสี่ห้ารอบอ่ะเออบางทีนุ่นมีความรู้สึกถ้าคุณที่จะทำอะไรก็เลือกให้ดีที่สุดแล้วทำมันครั้งเดียว
ศึกษาดีๆคุณหมอคุณเหมอ อืม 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 ตัดสินใจ อืม
มันไม่สนุกหรอกการวางยาแล้วผ่าตัด
อืม
หรือเข้าห้องผ่าตัดบ่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็น่าเบื่อนะการที่เราผ่าตัดเสร็จเราก็ต้องมา
อืม
อาศัย ปีสองปีเพื่อจะให้มันแบบเข้าตัวอยู่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่สนุกอ่ะเออก็เลยบอกว่าพยายามหาหมอดีๆ
อืม
หาเคสที่เราสามารถดูได้ไม่ใช่เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเฮ้ยคนนี้ไปทำที่นี่มานี่มาอะไรอย่างเงี้ย
ศึกษาดีๆอือฮึ